VinFast หรือบริษัท EVCar สัญชาติเวียดนามนะครับเพิ่งเข้าเทรดในตลาดหุ้นสหรัฐไปเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับพอเข้ามาปุ๊บราคาก็ดีดไป แปด เด้งนะครับทำให้มูลค่าบริษัทเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ของอุตสาหกรรมรถยนต์ได้เลยนะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย VinFast เนี่ยในปีที่แล้วนะครับมียอดขายทั้งปีนะครับเพียง สองหมื่นสี่พัน คันเท่านั้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไม VinFast ถึงวิ่งได้ขนาดนี้ราคาถึงกระฉูดขนาดนี้ถึงเป็นที่จับตาทุกสื่อเลยนะครับ ก่อนจะไปเจาะลึกตัว VinFast กันครับผมอยากให้ทุกคนมารู้จักบริษัทนี้ก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับ VinFast นะครับเป็นบริษัทรถยนต์ EVCar จากเวียดนามนะครับที่เป็นหนึ่งในบริษัทที่อยู่ใน VinGroup ถ้าถามว่า VinGroup คือใครเนี่ยอยากให้ทุกคนจินตนาการถึงแบบเครือ ซี พี เครือเซ็นทรัลบ้านเราเลยนะครับซึ่ง VinGroup นะครับใหญ่กว่านั้นมากครับ VinGroup นี่เรียกว่าทำอุตสาหกรรมแทบจะทุกอย่างที่อยู่ในเวียดนามนะครับโรงแรมห้างสรรพสินค้าโรงไฟฟ้าอสังหาริมทรัพย์บ้านจัดสรรโรงเรียนโรงพยาบาลนะครับร้านสะดวกซื้อต่างๆเรียกได้ว่ามองไปทางไหนก็แทบจะมีธุรกิจของ VinGroup อยู่ทุกทุกมุมซอยของเวียดนามเลยครับและแน่นอนครับหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ VinGroup กระโดดเข้ามาเล่นด้วยนั่นก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์นั่นเองครับโดย VinFast นะครับถูกตั้งขึ้นมาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเริ่มต้นที่อุตสาหกรรมรถยนต์ combustion หรือว่ารถยนต์สันดาปก่อนนะครับหลังที่จะมาเบนเข็มมาลุยตลาดรถ EVCar แบบเต็มตัวครับซึ่งทาง VinGroup นะครับเขาก็หมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะตั้งใจทำให้ VinFast เนี่ยเป็นบริษัทรถยนต์อันดับหนึ่งของอาเซียนเลยนะครับก็มีการทำสัญญาทำพันธมิตรต่างๆมากมายการตั้งโรงงานขนาดใหญ่ในเวียดนามการจับพันธมิตรกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับเรียกได้ว่าในช่วงประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย VinFast เติบโตแบบต่อเนื่องเลยครับจากอุตสาหกรรมรถยนต์ครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆลองไปดูนะครับ VinFast เนี่ยตัวที่เป็นแบบ Key Product ของเขาเนี่ยครับก็คือตัว เอส ยู วี ครับจะมีทั้ง เอส ยู วี ขนาดเล็กมี เอส ยู วี แบบหรูหราเลยนะครับรวมไปถึงรถบัส VinFast ก็ทำด้วยนะครับเพราะอะไรหลายๆอย่างเริ่มเข้าที่นะครับรายได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับของ VinFast เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งดีใจนะครับแต่พอไปดูงบกำไรขาดทุนจริงๆแล้วเนี่ย VinFast ขาดทุนมากกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านเลยครับและในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะแม้จะมียอดขายถึง สองหมื่นสี่พัน คันแต่ก็ยังขาดทุนมากกว่า เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวครับพอมาถึงตรงนี้ผมเชื่อทุกคนต้องสงสัยเป็นผมใช่ไหมครับโดยปกติแล้วบริษัทที่จะ ไอ พี โอ เข้าตลาดหรือว่าซื้อขายในตลาดหุ้นได้เนี่ยปกติแล้วจะต้องเหมือนกับเป็นบริษัทที่ดีมีการเติบโตกำไรอย่างต่อเนื่องถูกไหมครับเพราะว่าลองคิดดูว่าถ้ามีบริษัทหนึ่งมาที่ขาดทุนอย่างต่อเนื่องติดลบแบบต่อเนื่องแบบเนี้ยก็คงไม่มีนักลงทุนคนไหนอยากจะซื้อถูกไหมครับแต่สำหรับ VinFast ทำไมถึงขาดทุนหนักระดับ สอง ปีรวมกันเนี่ยประมาณแสนล้านบาทแล้วเนี่ยถึงยังสามารถเข้ามาเทรดในตลาดได้ซึ่งสำหรับในกรณีของ VinFast ที่บริษัทยังอยู่ใน part ที่เรียกว่าลงทุนอย่างต่อเนื่องแล้วก็รอดูผลตอบรับของตลาดนะครับเรียกว่ายังลูกผีลูกคนเนี่ยการที่จะเข้ามา ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นแบบนี้ได้เนี่ยก็ต้องบอกกับทุกคนว่าเขาไม่ได้เข้ามาในวิธีการ ไอ พี โอ แบบปกตินั่นเองครับซึ่งวิธีที่ทาง VinFast ใช้แล้วเข้ามาเทรดในตลาดนะครับ จะเรียกว่า Special Purpose Acquisition Company ครับ หรือที่เราจะเรียกสั้นๆว่า SPAC นั่นเองครับ คือถ้าเกิดจะย้อนไปในวิธีการ ไอ พี โอ แบบทั่วไปก่อนครับ ปกติแล้วการ ไอ พี โอ เนี่ยครับ เราจะต้องเอาบริษัทเข้าไปจดทะเบียนในหลักทรัพย์ แล้วก็ระดมทุนถูกไหมครับ วิธีการแบบ SPAC เนี่ยจะเป็นการแบบเหมือนย้อนศรกลับไปครับ ก็คือการที่ระดมทุนไว้ก่อนนะครับ จัดตั้ง holding company จัดตั้ง SPAC ขึ้นมา แล้วระดมทุนนักลงทุนนะครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพอระดมทุนได้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะไปลงทุนอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกที ซึ่งโดยทั่วไปเวลาจัดตั้ง SPAC ขึ้นมานะครับ เราก็จะต้องลงเอาเงินที่นักระดมกับนักลงทุนมาได้เนี่ยไปลงทุนต่อภายในระยะเวลาประมาณ สอง ปีครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่สามารถเอาไปลงทุนต่อได้ เงินที่ระดมทุนมาได้ก็ต้องแจกจ่ายคืนให้กับนักลงทุนนั่นเองครับ ซึ่งข้อดีของ SPAC ที่หลังๆ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามีหลากหลายบริษัทเข้าตลาดด้วยวิธีนี้นะครับ ก็คือมันได้เรื่องของความเร็วครับ ปกติการทำ ไอ พี โอ กว่าจะแต่งตัวเสร็จกว่าจะทำงบเสร็จนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาสักประมาณผมว่ามี สองถึงสาม ปีเป็นขั้นต่ำนะครับในการแต่งตัวแล้วกว่าจะเดิมเนินการค้าขายทุกอย่างแจกจ่ายหุ้นเสร็จเนี่ยผมว่าก็ใช้เวลาอีกปีนึงรวมๆแล้วก็ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ แต่อย่าง SPAC เนี่ยครับสามารถทำได้ระยะเวลาอันสั้นเลยนะครับ แถมไม่ต้องเสียเวลาแต่งตัวนานด้วยครับ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าหุ้นชื่อดังที่เคยเข้ามาเทรดในตลาดในวิธี SPAC แบบนี้ครับ ก็อย่าง Grab เนี่ยครับก็เคยเข้าตลาดมาด้วยวิธีนี้เช่นกันนะครับ ขาดทุนอย่างต่อเนื่องก็เข้ามาเทรดในตลาดได้ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าข้อดีที่แลกมาด้วยความเร็วเนี่ยครับมันก็ตามมาด้วยความเสี่ยงอย่างมหาศาลเช่นกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรการันตีเลยนะครับว่าการที่ระดมทุนก่อนและลงทุนที่หลังเนี่ยจะทำให้การลงทุนนั้นเป็นการลงทุนที่ดี มีผลตอบแทนที่ดีกลับมาที่นักลงทุนนะครับ ดังนั้นนักลงทุนคนไหนที่จะเลือกลงทุนแบบ SPAC แบบนี้นะครับหุ้นตัวไหนที่เข้ามาแบบวิธีนี้เนี่ยจะต้องไว้เนื้อเชื่อใจมือคนที่จัดตั้ง SPAC หรือว่าผู้จัดการหุ้นตัวนี้ผู้จัดการกองทุนคนนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งเรากลับมาที่หุ้นของ VinFast กันนะครับ ความน่าสงสัยและความดราม่าของ VinFast เริ่มต้นจากตรงนี้เนี่ยแหละครับ คนที่ก่อตั้ง SPAC นะครับชื่อว่า Backspace Acquisition Company นะครับเขาได้เข้าซื้อหุ้น VinFast นะครับทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับ เข้าซื้อ VinFast เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของจำนวนหุ้นที่บริษัทมีทั้งหมดเท่านั้นเองครับ ถ้าถามว่าน้อยขนาดไหนก็แทบจะไม่มีบริษัทไหนในไทยที่มี free float หรือว่าปริมาณหุ้นที่ซื้อขายกันบนตลาดเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรียกว่าไม่มีเลยนะครับในตลาดหุ้นไทย ที่นี่ครับพอ VinFast นะครับเข้ามาเทรดในตลาดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านั้นถ้าถ้าใครไปดูราคาตัว SPAC ที่ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็น VinFast นะครับเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์มาอย่างต่อเนื่องซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของ SPAC ที่จดทะเบียน แต่ว่ายังไม่ได้ลงทุนนะครับพอวันที่ สิบห้า สิงหาประกาศว่าจะเอาเงินลงทุนในตัว VinFast เข้าไปปุ๊บเนี่ยราคาดีดทันทีนะครับจากแถวๆประมาณ สิบ เหรียญเนี่ยครับขึ้นไปแถวๆ สี่สิบ เหรียญนะครับแล้วจากนั้นก็มีdrop ลงมาเล็กน้อยอีกแป๊บหนึ่งครับ สองสาม วันเนี่ยราคาก็พุ่งไปสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม ดอลลาร์ต่อหุ้นเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะคิดคำนวณมูลค่าบริษัทจากหุ้นละ เก้าสิบ ดอลลาร์นะครับมูลค่าบริษัทของ VinFast เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่ สาม ของอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับแซงหน้า TESLA และ Toyota ขึ้นมาเลยนะครับเรียกว่าแซง BYD แซงทาง Volkswagen ที่มีทั้ง Ford Lamborghini อยู่ข้างในนะครับเรียกว่ามูลค่าบริษัทนี้มหาศาลเลยครับทุกคน ซึ่งแน่นอนแบบไม่ต้องสงสัยมองจากดาวอังคารก็รู้นะครับทุกคนว่ากรณีหุ้นของ VinFast เนี่ยจะเรียกว่าการปั่นหุ้นนะครับก็ไม่ผิดครับเพราะว่าถ้าทุกคนลองดูถึงความ make sense จริงๆนะครับว่า VinFast เนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยครับขายรถได้เพียงแค่ สองหมื่ มื่นสี่พัน คัน เปรียบเทียบกับ TESLA ที่ขายได้หลักล้านคัน เปรียบเทียบกับ Toyota ที่ขายได้หลัก สิบ ล้านคันเนี่ยแล้วบริษัท VinFast นะครับเป็นอันดับที่ สาม ต่อจาก สอง บริษัทนี้ และมีมูลค่าสูงมากกว่า เจ็ด ล้านล้านบาทได้เนี่ยผมว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติแน่นอนครับ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้บริษัท VinFast นะครับมีมูลค่าขนาดนี้ได้ มันก็อยู่ที่กลไกของตลาดหุ้นแหละครับที่มันเป็นการ mark ราคาจากหุ้นที่ถูกซื้อขายเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับเพราะโดยปกติแล้วถ้าเกิดบริษัทที่ไม่ได้ถูก listed เข้ามาอยู่ในตลาดเนี่ยเราจะไม่มีมูลค่าที่เราให้เห็นแบบ real time นะครับอย่างเช่น ผมจดบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งการที่ผมจะรู้มูลค่าบริษัทจริง ๆ ได้แล้วเนี่ยครับเอาจริงๆคือไม่มีทางรู้เลยครับนอกจากจะมีการซื้อขายหรือมีการเปลี่ยนมือกันล่าสุด หรือให้ทุกคนนึกถึงตอนที่เราไปซื้อขายที่ดินก็ได้ครับ กว่าที่เราจะรู้ว่าไอ้ที่ดินที่เราถือครองเนี่ยครับมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องไปดูสถิติย้อนหลังถูกไหมครับว่าไอ้ที่ดินที่ลักษณะใกล้เคียงเราใกล้ๆเราถัดไปประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตร ถูกซื้อขายที่เท่าไหร่เราถึงจะประเมินราคาของเราได้ ทีนี้ครับพอจำนวนหุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถูกซื้อขายโยนไปโยนมาในราคาที่สูงนะครับ ในทางการเงินในทาง business แล้วครับเขาก็จะต้องเอาราคาที่ถูกซื้อขายไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ครับมาเป็นบรรทัดฐานเป็นมาตรฐานในการคำนวณราคาหุ้นทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือด้วย ซึ่งแน่นอนครับพอเราคำนวณราคาหุ้นจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ถูกคำนวณไปด้วยเนี่ยมันเลยทำให้มูลค่าบริษัทนี้ครับแบบมหาศาลมากๆ เพราะถ้าเพื่อนๆลองคิดดูนะครับถ้าเกิดเจ้าของที่ถืออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาเกิดอยากจะ cash out อยากจะเทขายออกมาเนี่ยครับแน่นอนเขาไอ้ราคา แปดสิบ สี่สิบถึงเก้าสิบ เหรียญที่เราเห็นเนี่ย มันไม่มีทางยืนราคานี้ได้เพราะว่า supply เข้ามาจำนวนมากนะครับดังนั้นถ้าจะพูดว่า VinFast มีมูลค่าแค่บนกระดาษเท่านั้นน่ะกรณีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินไปเลยครับซึ่งถ้าเกิดศัพท์เทคนิคในการลงทุนนะครับเราจะเรียกว่าหุ้นพวกนี้เรียกว่าหุ้น corner ครับในหุ้น corner เนี่ยมันจะหมายถึงหุ้นที่สภาพคล่องต่ำมากๆอย่างกรณีของ VinFast เนี่ยมีหุ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ถูกซื้อขายนะครับเรียกว่าต่ำมากๆทีนี้พอหุ้นมีสภาพคล่องระดับที่ต่ำนะครับการควบคุมราคาเนี่ยมันก็จะอยู่ในมือของแค่ไม่กี่คนเองครับทุกคนลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมมติว่าบริษัทผมมีอยู่หนึ่งล้านหุ้นแล้วมีแค่ประมาณแค่ หนึ่งหมื่น หุ้นถูกซื้อขายไปครับผมใช้เงินแค่ไม่กี่บาทเนี่ยผมก็เป็นเจ้าของหุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก้อนนั้นได้แล้วนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดสมมตินะครับว่าผมอยากจะปั่นราคาหุ้นตัวเนี้ยผมถืออยู่ หนึ่งหมื่น หุ้นทั้งหมดแล้วตอนนี้หุ้นอยู่ที่ราคา สิบ บาทเนี่ยถ้าผมอยากให้หุ้นราคาไปที่ สามสิบ ผมก็ไปเอาอีกหนึ่งบัญชีหรือหาเพื่อนผมหรือหาบริษัทรอบข้างที่รู้จักกันเป็นพันธมิตรเนี่ยไปตั้ง bid ไว้ครับไปตั้งซื้อไว้ที่ราคาหุ้นละ สามสิบ บาท หนึ่งหมื่น หุ้นแล้วผมก็โยนขายเปรี้ยงไปทั้งหมดเลยราคาหุ้นทั้งหมดทั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ผมถือทั้งหุ้นในตลาดทั้งหมดนะครับก็จะถูก mark up ที่ราคา สามสิบ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่ สามสิบ ใช่ไหมครับแล้วผมอยากปั่นให้มันไปเป็น ห้าสิบ ผมก็ไปตั้ง bid อีกครับไปที่ ห้าสิบ บาท หนึ่งหมื่น หุ้น แล้วก็โยนขายเข้าไปนะครับราคาหุ้นในตลาดทั้งหมดก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนั่นเองครับนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าเวลาหุ้นที่ถูกเรียกว่าหุ้น corner หรือสภาพคล่องต่ำมากๆเนี่ยการปั่นราคามันจะตามมาด้วยนั่นเองครับเพราะว่าหุ้นอยู่ในมือแค่ไม่กี่คนหรือว่าอาจจะอยู่ในกลุ่มในแก๊งของเจ้าของทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้หุ้น corner ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกกับหุ้นที่ชื่อว่า VinFast นะครับทั้งในตลาดหุ้นอเมริกาเองทั้งในตลาดหุ้นไทยเราเองครับก็มีเคสที่หุ้นถูกต้อน corner สภาพคล่องต่ำๆมากๆอย่างช่วง ก่อนโควิดนะครับก็จะมีหุ้นเดลต้าที่ปัจจุบันตอนนี้ขนาดใหญ่มากนะครับเรียกว่าเดลต้าขึ้นลงแต่ละครั้งเนี่ยกระทบตลาดหุ้นไทยอย่างมาก หรือว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มตระกูล J ที่ตอนนั้นเคยมีดราม่าเป็นหุ้น corner จริงไหมเป็นปั่นราคาจริงหรือเปล่าเนี่ยเคสนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายหุ้น corner เช่นกันนะครับซึ่งผมแนะนำเลยนะครับว่าในแง่มุมหนึ่งของนักลงทุนเวลาเราลงทุนหุ้นใดๆก็ตามเนี่ยแน่นอนว่าพอเราเห็นหุ้นที่ราคาวิ่งไปรุนแรงวิ่งเยอะเนี่ยเราก็อยากจะเข้าไปร่วมวงด้วยถูกไหมครับเพราะว่าเรียกว่าซื้อเช้าขายบ่ายก็กำไรหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกำไรง่ายมันน่าสนใจครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนระวังไว้นะครับถ้าหุ้นตัวไหนก็ตามที่มีสภาพคล่องต่ำมากๆแล้วการที่หุ้นตัวนี้ราคามันวิ่งแซง value มันวิ่งแซงเพื่อนๆในอุตสาหกรรมไปเยอะๆนะครับอันนี้ต้องติด red flag แล้วก็ต้องระวังไว้เลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าซื้อหุ้นตัวไหนก็ตามเนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปเปรียบเทียบกับเพื่อนๆในอุตสาหกรรมเสมอนะครับว่าไม่ใช่ว่าหุ้นตัวนี้เป็น EVCar ราคาวิ่งแรงปุ๊บแล้วก็เข้าซื้อตัวนี้แล้วว่าเห็นราคามันวิ่งดีมันน่าจะไปต่อได้นะครับแต่ในความเป็นจริงคืออยากให้เปรียบเทียบกับ EVCar อื่นๆในอุตสาหกรรมด้วยนะครับว่า Margin เขาอยู่เท่าไหร่ พี อี เป็นยังไงแนวโน้มในอนาคตบริษัทเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราจะเห็นภาพของตลาดมากขึ้นว่าไอสิ่งที่ราคาหุ้นวิ่งไปรอเพื่อรอยอดขายอีกสิบเท่าร้อยเท่าเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่านั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดพอเราดูแล้วมันดูทรงมันไม่น่าจะเป็นไปได้เราก็ตีความไปได้เลยครับว่าอันนี้คือการปั่นหุ้นแน่นอนถ้าเกิดเกิดการปั่นหุ้นผมก็แนะนำเลยครับว่านักลงทุนแบบเราควรอยู่ให้ห่างๆเช่นกันครับสุดท้ายนะครับราคาของหุ้น VinFast ที่เราเห็นณตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าการปั่นหุ้นก็ไม่ผิดเพราะสภาพคล่องมันน้อยมากๆครับทุกคนปริมาณหุ้นทั้งหมดยังไม่ถูกกลับเข้ามาเทรดในตลาดด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าในอนาคต VinFast จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนได้ไหมทั้งเทคโนโลยีความสามารถการตลาดต่างๆที่ VinGroup เป็นผู้ถือเนี่ยครับเขาจะสามารถผลักดันให้บริษัทแซง TESLA แซง BYD อย่างที่ได้ตั้งใจหรือเปล่าผมว่าเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันเพิ่มเติมนะครับแต่ส่วนตัวผมแอบคิดว่าการที่จะขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนที่สามในตลาดที่มีการแข่งขันที่เรียกว่าสูงณเวลานี้แล้วเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายและ EVCar ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วว่ามันน่าจะกลับมาหรือว่ามาเป็นเทรนด์ใหม่ในอนาคตได้ดังนั้นอุตสาหกรรมนี้จะเนื้อหอมมากๆครับเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นผู้เล่นหน้าใหม่ผู้เล่นหน้าเก่าที่ปรับตัวมาเป็นหน้าใหม่กระโดดเข้ามาในอุตสาหกรรมแล้วเกิดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับซึ่งเอาจริงๆนะครับในฐานะผู้บริโภคอย่างผมเนี่ยแล้วผมเห็นว่ามันมีคู่แข่งที่เยอะขึ้นไม่ได้เกิดการผูกขาดในอุตสาหกรรมเนี่ยผู้บริโภคแบบเราๆเนี่ยแหละครับจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์เพราะมันเกิดการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีพอเกิดการแข่งขันเทคโนโลยีก็จะก้าวกระโดดดีมากขึ้นราคาดีมากขึ้นทุกอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็จะได้ใช้ของที่ดีมีคุณภาพในราคาที่ถูกลงนั่นเองครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดชอบเรื่องราวเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการลงทุนแบบนี้นะครับอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ ThinkupPlus ไว้ด้วยนะครับไว้ผมจะหาเรื่องราวสนุกๆแบบนี้มาเล่าให้ทุกท่านฟังอีกแน่นอนครับ